จ้าเอ๋พี่น้อง สุขุสุขสบายดีกันบ่จ้า พวกเจ้าเห็นอีกาบ่นั่นนั่นนั่นอยู่หม่องกำแพงอยู่หม่องอันนั้นแม่จ้าหม่องหัวไม่เห็นบ่ตัวดำๆเดี๋ยวเห็นบ่เนาะเนาะ อัน <laughs> คนมีหยังให้เว้าฟังข่อยย้ายหม่องพี่น้องเพิ่นหยังบ่ข่อยกินหม่องหันบ่ได้กล้องข่อยตัดไปเกียบหมดแล้วนี่เหลืออยู่บ่หลาย <laughs> ข่อยไปเบิ่งกล้องเอ้ากล้องข่อยตัดแต่ยามถึง <laughs> งึดหลายโอ้ผักก็เกียบหมดพี่น้อง งึดหลายมามากินนำกันอีก <laughs> กล้องมาเป็นใจด้วยเนาะ เนาะกินตำบักหุ่งจ้ะ มาเบิ่ง กายกา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ซุ่มบักเจ้าเบิ่ง ตัวใหญ่ป่ะจ้ะ กาหลายหลายแถวนี่ หลายอีหลี ตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะปานไก่เนาะ นะไม่ย่านคนเลยพี่น้อง ไม่ย่านคนเลย โอเคมากินต่อบัดนี้ มันสิไปแล้ว กินต่อมากินต่อ หวังว่ากล้องก็สิบ่ตัดนี่จากกันอีกเนาะจ้าเนาะ แล้วแต่เธอต่อบัดนี้ตัดแล้วแต่เธอต่อเนาะเดี๋ยวซูมกล้องอีกก่อน ซูมกล้องออกไปก่อน วะเห็นชัดบ่จ้าเห็นตำหุ่งชัดบ่ มากินนำกัน คันมันตัดไปอีกก็อย่าด่าข่อยเด้อจ้าก็เฮ็ดไปอันเฮ็ดอีกอันตอนแรกเนาะที่เริ่มกินน่ะมันตัดไปได้ประมาณจักนาทีบ่ฮู้ แล้วแต่เธอคือว่าน่ะเอ้า ม่วนใส่คือเก่าน่ะ ส่วน คันตัดอีกอะอย่าว่ากันเด้อจ้าให้มันตัดไปโลดบ่ขี้คร้านตัด ยอด ผักงามบ่ ผักซี ตำบักหุ่ง ตำมั่วตำซั่วพี่น้อง มากินนำข่อยเด้อ กับผัก แคบหมู อากาศดีป่ะ26 องศาเนี่ย สุดยอดเลย เนื้อสแมนแตน แซ่บพี่น้องหิมะหิมะหิมะกินน้ำกันพวกเจ้าได้ยังกิน ขออนุญาต เบิ่งกล้อง อย่ามันตัดนี่กันพระเจ้า อย่าด่าหัวเจ้าเด้อ เนี่ยน้ำตาลกล่อง เป็นน้ำซีมการ์ด ครับที่การเมือง เป็นน้ำซีมการ์ดเปลี่ยนซีมการ์ดมาอยู่ แล้วกินตำหุ้งแล้วก่อนคือไปเปลี่ยนซิมการ์ดไปซื้อซิมการ์ดใหม่ แล้วผัก แคบหมู ธรรมชาติข้างนอก เสียงนกเสียงหยังห้องสุดยอดเลยอีกาว่าให้ได้ไปอยู่นี่นั่งเฝ้าคอย เป็นไงครับอีกา ที่ไหนเป็นไรอีกาให้แม่นะลูก ไม่สนใจได้มาเขา วันหนึ่งตน ไม่อีกายดูหลังหัวนะลูกอะ ไปแล้วเห็นปะ อยากกินตำบักหุ่งน้ำหมาก็ได้ น้ำใหม่ แบบนี้ แล้วเบิ่งอีกาพี่น้อง เป็นไงไง แซ่บ กินข้างๆค่ะ ย่ำไหนก็ได้ ตำบักหุ่งตำบักหุ่งพี่น้อง ตำมั่วตำซั่ว ครับหมู สุดยอดเลย ไม่ได้แยกถาดผัก มันเข้าบ้าน เอาผักกับบักหุ่งตำบักหุ่งใส่กันบ่เหลียวไปเห็นผักย้ายสั่น เฮ็ดให้เดียวเห็นผักนะสั่นอ๋อเดี๋ยวเห็นป่ะจ้า เดี๋ยวเห็นแต่ผักบ่เหลียวเห็นตำบักหุ่งสั่นว่ะ พริก ก็ให้แบบนี้เอาเนาะจ้ะเนาะ ตามใจแฟนคลับ แนะนำมาได้ด้วยจ้ะเด้อ มีอย่างดีๆงามก็แนะนำกันมาเนาะจ้ะเนาะฮักกันเนาะจ้ะเนาะ ฮักกันไว้คือว่าเนาะ ฮักกันไว้ว่าเป็นอย่างจ้ะ จะไปเถียงกันจะไปด่ากันเด้อจ้ะเด้อฮักกันไว้ คนไทยนำกันเนาะจ้ะเนาะ อยู่เหมาะๆแม่ๆคือข่อยนี่เห็นบ่ มีหยังก็กินคือว่า มีก็กินบ่มีก็กินคือว่าอยู่เหมาะๆแม่ๆไป โอ้แซ่บ มันเคี่ยวเอาออกกัน ตำบักหุ่ง ใส่หมักเคี่ยวๆบ่ค่อยกินปานใด ปานเด็กหน่อย แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ มันกินบ่ได้ลูกหรอ Cannot eat. Cannot. Very spicy. Okay. กินไม่ได้กินไม่ได้ บ่ได้บ่ ซักผ้าเต็มอยู่ ซักมือเอา แดดดี วันนี้มันเสาร์ไง เวลาไปโรงเรียน4 มื้อ ปิดวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร 4 มื้อ เบรกสอบไง เพราะว่า มันศุกร์วันพฤหัสเพิ่นสอบเนาะ สอบ อยู่เข้มขนาดเลยมันในคู่เบรกให้2 มื้อ มันพุธไปอีกพุธพฤหัสไปอีกไปสอบอีก โรงเรียนแถว ต่างประเทศบ่คือเมืองไทยจ้ะ ต่างประเทศเนาะ ก็อยู่หม้องอื่นก็บ่ฮู้แต่ว่าอยู่ออสเตรเลียที่ลูกข่อยเรียนเนาะที่โรงเรียนที่ลูกข่อยเรียนโอ้ยกา คันสอบนี่เขาสิปิดให้ สอบจัก 2-3 มื้อเขาก็ปิดให้ อ่านหนังสือแล้วก็ไปสอบอีกเป็นจั่งซั้นไหมจ้ะ เขาสิบ่ค่อย เร่งลูกน้องเร่งลูกน้องว่าซั่นเร่งเด็กน้อยสิว่าเด็กน้อย เร่งเด็กน้อยปานใด สบายสบายพี่น้อง แต่ว่าต้องตั้งใจเรียนเด้ ห้ามเกคือว่า เวลาเรียนนี่เขาเรียนซีเรียสขนาด นี่หลานนี่ได้การบ้านมาโอ้กองท่วมหัว ให้การบ้านให้คักให้แน่ครู แซ่บพี่น้องแซ่บ ตำมั่วตำซั่ว ครับ มันแบตเตอรี่หมดหรือเปล่า เป็นห่วงกระป๋องย่ำไหนล่ะ อย่าด่าเขาเลยจ้ะนะ หมาน้อยก่อนตอดกลับมาตอดกลับมา Cannot eat okay Stink fish papaya salad very very spicy you can't eat.
โอ้ย เผ็ดพี่น้อง พี่น้องกันน้องแฟนคาบ้าน น้องแฟนคาบ้านกันเลี้ยงแล้วจ้ะเนาะ พี่น้องเอ้ย คนลืม แฟนคลับว่าให้เอิ้นกินข้าวนะสั่นโอ้ยเดี๋ยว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 ตอนนี้เขาปากเขาก็เป็นแลนเอาหนึ่งมาก่อนพวกเจ้าด่ากูด้วยขอยเป็นสิพี่น้อง ขอยเป็นคนขี้ลืมขอยเป็นคนขี้ลืมกันหลีเดี๋ยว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  พวกเจ้าอย่าหนีไปไสแล้วจ้าทาคนนะคอยแล่นเขาเฮียนี่บ่ถึง1 นาทีแล้วจ้าเด้อ เบิ้งมาข่อยนะ หมาเห็นมากินของข่อย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเงือดไหล